นี่คือ map สุ่มกินเยลลี่พิษ ใครจะรอด ใครจะร่วง มาดูกันฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งวันนี้มีผู้ท้าชิงหลายคนมากๆเลย ฉันเนี่ยเป็นแชมป์สองสมัยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะฉันได้ เริ่มจาก jubjang มาเลยเข้ามานั่งแหละ
เฮ้ย
เราเชียร์เราเชียร์
มา
อยากเห็น
นี่มายืนเชียร์ยืนเชียร์
เออยืนเชียร์ยืนเชียร์ไปเลย เยลลี่วางบนกระดานเรียบร้อย
ผมบอกเลยว่า ผมเชียร์ jubjang อย่างเดียว
เชียร์ jubjang เหมือนกัน
โอเค ฉันวางเยลลี่และปุ๊บใส่พิษลงไป
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค ฉันจะไม่บอกนะว่าฉันใส่ไว้ที่ไหน
ไม่บอกไม่บอก
มาดิครับ ใครเขาจะไปกลัว
เออ
วางเยลลี่เรียบร้อยแล้ว
มาเชียร์
เอาล่ะ ฉันจะเริ่มใส่เยลลี่พิษลงไปก่อนเลย
อืม
อุ้ยอันนี้เยลลี่ยุทธหรือเปล่า
เสร็จเรียบร้อย
เมืองสุรินทร์นะ
ฉันใส่แล้วล่ะ
ฉันก็ใส่แล้วเหมือนกัน
ต่อไป jubjang ก็ใส่ อุ้ย จะไม่บอกนะว่าอันไหน เราจะเริ่มการกินก่อน
ฉันจะกินเบอร์ 12
เฮ้ย
เอ้ย
ปลอดภั
อร่อย
ย
แป้งใส่เบอร์ 15แน่นอน
งั้นฉันจะกินเบอร์16งับ
นะแป้งใส่เบอร์15เชื่อผม
ว้า
อ้าว
<laughs> โดนเลย
อะไรอ่ะเม็ดแรกตายเลยเหรอ
โอกากมากเลยอ่ะ
เม็ดแรกก็ตายเลย
ตายเลยเหรอ
กากเกิน
เฮ้ยไม่งัดในเกมเร็วอ่ะ
นายโจกเกินอ่ะนายโจกเกินอ่ะเม็ดเดียวเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
จอกมาก
อ๋อแสดงว่าใจฉันกับใจเธอนี่มันตรงกันจริงๆเลย
เบอร์16 เหมือนกันเหรอ
ฮ่า
นั่นน่ะดิคนต่อไปผู้ท้าชิง evagamer มานั่งที่เก้าอี้ฉันได้เลย
ไอ้ดู
เฮ้ยบอกเลยว่าผมเป็นเฮ้ยทำไมบังบังทำไมบัง เฮ้ยผมเป็นเบอร์เกอร์
มาวางเยลลี่ ครั้งนี้เป็นเยลลี่และเบอร์เกอร์
เฮ้ย
ผู้เข้าแข่งขันใส่พิษลงไป
อืม
ฉันใส่ละ
ใส่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
อืม ผมกินเบอร์ 15
เอาล่ะเริ่มการกินเลยเบอร์15 หรอ
กินเบอร์เกอร์ ใช่เป็นเบอร์เกอร์
คิดว่าจะรอดไหม โอเครอด
เซฟ
ของฉันขอกินเบอร์1ละกันงับ
อุ้ย
เฮ้ย
เซฟเหรอ
รอด คนต่อไป
รอดอยู่นะ
พี่กินว่าไง
24ครับผมกินแต่เบอร์เกอร์ 24
เฮ้ยเอาเบอร์ท้ายสุดเลยเหรอ
ใช่ผมเยอะอะ
รอด ของฉันขอเป็นเบอร์4ละกัน
อุ้ย
งาม
ผมว่านายต้องวางไว้เบอร์ 10 แน่เลย้
รอดเอ ย
เบอร์14ครับ
14เหรอ
ไอ้คู่นี้เล่นนานอ่ะ
อุ้ย
รอดรอดรอด
เอ้ย
เหมือนกันแล้วอ่ะ
คือเน้นเก็บตังค์
ฉันเบอร์ 10ละกันงำงำงำ
จะอิ่มแล้วเนี่ย
อืมเฮ้ยรอดอีกเหรอ
รอด ต่อไป
อืกินเบอร์ 12ครับ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
แน่ใจเหรอ
ว้า
อ้าว <laughs>
ตาย
เฮ้ยแล้วผมฟังเบอร์11อ่ะ
เฮ้ยเราเห็นหน้าตาที่แท้จริงของพี่กินน่ากลัวมาก
โอ้โห <laughs>
โอ้เศร้าเลย
และผู้ท้าชิงคนต่อไปพี่ไม้
ใครพูดต่อไป
ว่าไง
เชิญนั่งเก้าอี้ได้เลยครับ
จัดไปฉันเป็นหมีน้อย
เฮ้ยเจลลี่แบร์
วางเยลลี่หมีน้อย
หมีน้อย
โอเค เริ่มการใส่เลยอึ๊บ ฉันใส่เรียบร้อย
ทำไมเบอร์20เบอร์20แม่งวางเบอร์20แน่นอน
มันวางเบอร์7 ชื่อผม
เอ๊ทำเอาเป็นรู้ดี เอาล่ะพี่ไม้เป็นคนเริ่มกินก่อน
งำเป็นไรไหม
กินเบอร์อะไรครับ
เอ้ย save 14ครับผม
รอดครับ งั้นฉัน 14เหรองั้นฉันกินเบอร์15แล้วกันยำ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 
จะกินเบอร์อะไร
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยรอด
โอ้โห
เอาเลยดีอ่ะ
ต่อไป
ฉันขอกินเบอร์8แล้วกัน
เบอร์ 8 หรอ
ดูใกล้ๆกันอ่ะ
รู้สึกท้องรวนๆโอ้ยโอ้
คิดว่าจะรอดไหม รอดครับรอดครับ
เน้นกินแถวนั้นเหรอ
ฉันเริ่มจากกินเบอร์3ดีกว่าเบอร์3ดูน่ากินอร่อย
มันจะหมดแล้วนะ
รอดรอด
มันเยอะนะ
โอ้
ฉันขอไป
เฮ้ยรอบนี้นานว่ะ
ยังไง พี่ไม้
รอบนี้นานรอบนี้นาน
ขอกินเบอร์6
เบอร์ 6เหรอ
เป็นไรไหม เฮ้ย
รอดครับ
save อยู่
โอ้แหวกเป็นกลุ่มก้อน
เฮ้ยทำไมมันเป็นวงตรงเนี้ยอ่ะฉันกิน 18แล้วกันอ่ะฉัน
เออ
แหวกหน่อยแหวกหน่อย
ฉีก แหวกแหวกอุ้ยรอดรอด
มันเยอะไปแล้วนะเย็นไรพิษเนี่ย นายกินเบอร์อะไรนะเมื่อกี้นี้
ใส่เลยกินเลย เบอร์อะไร
22 22
22คิดว่าจะรอดเหรอ
เอ้ยรอด
รอดรอด
ไอ้ยัง
โอ้ยรอดอยู่นะ
อยู่ เฮ้ยฉันว่าฉันเอา16แล้วอ่ะ16อ่ะ
ใกล้หมดแล้วนะ
ตรงกลางสุดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
รอบนี้มันนาน
รอด
เฮ้ย
น่ะ
อยู่
เฮ้ยสูสีจัดอ่ะ
ไอ้
คุณวางเยลลี่ไว้ดีนะครับเนี่ย
11
จะหมดแล้วเนี่ย
11ครับ
11เหรอ
ไอ้รอด
รอดครับ
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นเวิร์กมันมีเวิร์กไหนที่พี่ไม้ไม่กล้าไปอ่ะเอาเวิร์ก19แล้วกันอ่ะ คุณเว้นอะไรไว้หรือเปล่าครับอุ้ยรอดรอด
อุ้ย ฉันกล้าไปทุกเวิร์ง ไปตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ว่างเบอร์1ไปเลยเบอร์ 1
เฮ้ยหมีพี่ไม้ไม่ค่อยกล้ากินนะ เบอร์1เหรอ
เอ้ย
รอดครับรอดครับ
เฮ้ย
ผมเอาเบอร์4แล้วกันนะ4ไง
เฮ้ยคู่นี้นานดังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันยังรอดอยู่เหรอพี่ไม้วางไว้เบอร์
โอ้ยังรอดอยู่อ่ะ
เอาจริงๆปะ
ไหนเนี่ย
พอตาฉันน่ะเหมือน airtime โคตรน้อยอ่ะ
เออ
วางปะเนี่ย
อ่ะเบอร์ 2เลย1 1แล้วก็2
1แล้วก็2เหรอ
เอ้ยรอด
งั้นไล่เรียงไปเลยละกัน
โอ้โห กินเอาอิ่มเหรอ
เฮ้ยถ้า1แล้วก็ฉันจะกิน4เลยละกันท้ายสุดนะท้ายอันดับเอ้ยเทป
เฮ้ย
รอด
เฮ้ย
ล่อหรือเปล่า
อะไรขอโทษนะ
จะให้ฉันกิน
อย่างกับนัด
เฮ้ยพี่
ต่อเหรอ
ชิง
ไม้นี่จะหมดกระดานแล้วนะเพื่อน
อย่างกับนัดชิง
ได้ใส่พิษไว้ปะเนี่ย
เอาเบอร์9อะ
เบอร์9เหรอ
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
รอดครับ
เฮ้ย
เหนื่อยว่ะ
เบอร์ไหนดีพี่ไม้มันไม่กล้าแตะหมีเลยอ่ะ
เอ้า
13อาถรรพ์เลขอาถรรพ์ เฮ้ย
มันไม่อาถรรพ์หรอก
งานไง จริงรอด
อ่ะฉันแตะหมีให้ก็ได้แป้งมันวางที่หมีป่ะวะ อันตราย
เฮ้ยอะไรอะไร
โอ้
17
ใช่
มี
17
เปล่าเฮ้ยมันกินหมีเข้าไปแล้ว
เฮ้ยใช่
17เอ้ย
รอดครับรอดครับ
ยังรอด
เฮ้ยจะ
หมดท่อ
อยู่
หมดกระดานแล้วจริงๆนะเนี่ย
นะ
อ่ะ 20อ่ะ 20อู้
เอาหมดท่อ อู้
เฮ้ยเดี๋ยว
รอด
ยังรอด
มันจะเหลือคนละเม็ดแล้วนะ
พี่ไม้คุณใส่ไว้เม็ดไหนเนี่ยถามจริง
ใส่
ตอนนี้เหลือไอ้นี่3หมี3เหรอเอาไงดีวะ
เนี่ย ใช่คุณต้องเลือกแล้วคุณจะกินหมีหรือคุณจะกินอะไรเอ้ยกินหมี
หมี 12 12 เฮ้ยรอด
ยังรอดอีกเหรอ
เฮ้ยโอ๊ยหนูกลัว
เฮ้ย
ดวงแข็งมาก
23อ่ะ
ไอ้
โอ้โห
ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คู่ชิงเหรอหรืออะไร
อัน
เออ
เออ
นี้จะล้มกระดานแล้วเนี่ย
2 ต่อ 2อันนี้ 2 ต่อ 2
เบอร์ 10
ยังไง
เบอร์10 เฮ้ยรอด
เฮ้ยเกิน
อะไรวะเนี่ย
เกินเกินเกิน
อะไรวะเนี่ยเบอร์ 5ไหม
คนอื่นไม่ต้องเล่นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเหลือสองอัน ทำไมต้องตายแล้วล่ะ
พี่ไหว
มันต้องตายแล้วเว้ย มันเหมือนบังคับตายป่ะวะ
ตายแล้วล่ะ
มันต้องตายแล้วล่ะถ้ามันเหลือ2 อันแบบนี้ตาย
ว้า
บังคับตายอ่ะ
โอ้
บังคับตาย
โคตรน่าเศร้าอ่ะกินจนถึงเม็ดสุดท้าย
เออ กินจนวันสุดท้ายเลยเหรอ
นั่นดิ
โอ้
ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะเทพเกินไปละงั้นรอบนี้จะให้พี่โมกับปางแข่งกันละกันมานั่งเลย
ไปพี่โม
โอเค
แน่
มา
จะร้อนนายต้องอยู่ตรงนี้นายไปบังเขา
ใช่ต้องอยู่ตรงนี้ เหมือน
อุ้ย
เอา
กันด้วย
คน
ล่ะ
โอ้โห
กติกาก็คือคุณต้องใส่พิษให้ได้นะ
ใส่แล้ว
มาดูกันสิว่าพี่โมกับน้องปลางใครจะเป็นฝ่ายแพ้ใครจะเป็นฝ่ายชนะเริ่มจากการใส่พิษก่อนเลยครับ
ใส่แล้วพี่โมใส่ยัง
ไม่เอาเม็ดแรกนะ เม็ดแรกตายเลย
ใช่แล้ว
โอเค
งั้นฝั่งปางจะเป็นคนเริ่มกินก่อนครับ
งาม
ปางกินเบอร์อะไรอ่ะอุ๊ยหายไปแล้ว
24
เฮ้ย
ปางกินเบอร์24ไปแล้ว
นี่ละกันตรงกลาง
พี่โมจิ้มเลย
ผม14
ปลอดภัย
16
ปลอดภัย
โอ้
เอ้ย
ย
9อ่ะ
9ปลอดภัย
เอ้ย
เบอร์10
เบอร์ 10เหรอครับ ปลอดภัย
ได้ไงเบอร์1แล้วกัน คงไม่ใส่เบอร์นี้หรอก
เอ้ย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  ปลอดภัย
ทำไมตรงกลางแหว่งขนาดนั้นนะ
เบอร์15
เฮ้ยแหว่งมากเลยอะ
แสดงว่าขอบมันต้องมีประเด็น
เอาฮะ
เบอร์15เนี่ยผมใส่เอาไว้เองแล้วผมเล่นจิตวิทยาให้มันแหว่ง แล้วไมค์ก็พูดขึ้นมาทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของฉัน
เฮ้ย
และคนชนะก็คือพี่ชาโม
เฮ้ย
อ้าว
และเพื่อนๆล่ะคะเคยเล่นเกมนี้กันหรือเปล่าถ้าเคยเล่นเนี่ยคอมเมนต์บอกเลย